สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.นิกร เยนตาครับความดันสูงนะครับทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆนะฮะมามากมายนะครับไม่ว่าเส้นเลือดแตกตีบตันในสมองซึ่งเราเรียกว่า CVA หรือ Cerebrovascular Accident นะครับคอเลสเตอรอลสูงทำให้เส้นเลือดแข็งเป็นโรคไตนานๆนะครับเป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะภาวะหัวใจโตนะครับนะภาวะความเครียดนะเหล่านี้นะครับล้วนแต่เป็นสาเหตุของโรคความดันสูงนะฮะถ้าไม่สนใจไม่ดูแลไม่รักษาก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนโรคความดันสูงถ้าเป็นแล้วมักจะไม่หายนะครับเพราะว่าเครียดขึ้นมาอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ขึ้นอีกแม้จะรับประทานยาไปแล้วควบคุมได้นะไม่เกิน130 90แต่ถ้าเครียดขึ้นมาหรือว่ารับประทานอาหารที่ทำให้มีไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงก็มักจะขึ้นมาอีกนะครับเป็นหายๆครับอันที่2ครับเป็นโรคความดันสูงแล้วถ้าไม่รักษานะฮะวันหนึ่งวันใดข้อความดันเกิน180 200ขึ้นไปเนี่ยอันตรายนะครับนะมันจะเกิดภาวะเสี่ยงต่อเส้นเลือดแตกตีบตันในสมอง นะครับนะฮะแต่ถ้าว่านะครับเส้นเลือดแตกขึ้นมาปุ๊บก็ถึงแก่ชีวิตได้นะครับฉะนั้นนะเรื่องของความดันสูงเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะเราต้องไปวัดความดันอย่างน้อยๆอาทิตย์ละครั้งนะแต่ถ้าพอที่จะ support หรือมีสตุ้งสตางค์นะฮะก็สามารถซื้อเครื่องวัดความดันนะครับมาใช้นะที่บ้านนะการวัดความดันที่ดีที่สุดคือตอน6 โมงเช้านะตื่นมาปุ๊บก็เข้าห้องน้ำนะเข้าห้องน้ำเสร็จก็มานอนสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็วัดความดันนะปกติความดันปกติของเราอยู่ในช่วง110 70ถึง120 80นะฮะแต่เวลาไปวัดความดันปุ๊บเนี่ยนะครับนะวิธีสังเกตว่าความดันเราสูงแค่ไหนน่ากลัวแค่ไหนให้นะให้สนใจดูแลความดันตัวล่างนะฮะความดันตัวล่างต้องไม่เกิน90ความดันตัวบนอาจจะถ้าอายุมากขึ้นนะฮะ50 60 70เนี่ยความดันตัวบนอาจจะเป็น130 40 50บ้างไม่เป็นไรนะฮะ130 140 150บ้างไม่เป็นไรแต่ว่าความดันตัวล่างนะครับอย่าให้มันเกิน90นะเพราะความดันตัวบนเนี่ยเป็นความดันที่กล้ามเนื้อหัวใจยังไงคนเราก็ไม่มีใครหัวใจแตกตายนะครับแต่ว่าความดันตัวล่างครับเป็นความดันที่ผนังเส้นเลือดถ้ามันเกิน90ปุ๊บเส้นเลือดจะตึงมากนะและอาจจะเกิดการไม่แตกก็ตีบไม่ตีบก็ตันโดยเฉพาะในสมองเนี่ยก็เกิดความสูญเสียได้นะครับฉะนั้นเวลาวัดความดันนะครับอย่าให้ตัวล่างเกิน90นะอย่าให้ตัวพยายามรักษาสุขภาพรักษานะครับอย่าให้ตัวล่างเกิน90นะครับไม่งั้นก็อันตรายครับต้องไปหาหมอนะครับหมอก็จะจ่ายยามาอยู่2ประเภทนะครับคือยาขับปัสสาวะและก็ยาขยายเส้นเลือดนะครับไม่ว่ากลุ่มของนะลาซิกไดโคไตรฟูโรซิไมด์หรือยาขยายเส้นเลือดนะครับพวกดิโซปินอะโรเมนมิดูปาก็แล้วแต่นะครับซึ่งยาพวกนี้นะครับมันมีผลวันต่อวันไม่กินไม่ได้นะครับนะไม่กินตามหมอสั่งอันตรายนะครับความดันขึ้นมาอันตรายแต่ถ้าทานนานๆเนี่ยก็มีปัญหา นะครับนะก็เสี่ยงต่อภาวะไตเสื่อมเสี่ยงต่อภาวะนะครับหัวใจโตนะครับอันนี้คือยาแผนปัจจุบันที่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนถ้าเราใช้นานๆเนี่ยไม่ว่านะไตเสื่อมหรือหัวใจโตไม่ทานไม่ได้ทานนานๆไม่ดีนะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดคือการนะป้องกันภาวะเสี่ยงหรือลดภาวะเสี่ยงลงเช่นการรับประทานอาหารที่มีไขมันลดลงนะฮะแล้วก็ลดเครียดนะครับพยายามเข้าถึงเข้าใจนะสภาวะอารมณ์นะฮะไม่เครียดมากเกินไปนะครับแล้วก็ขอแนะนำนะครับในกลุ่มสมุนไพรที่ปลอดภัยนะครับคือสารใน สารในกลุ่มของ gypenoside นะฮะซึ่งมีอยู่ในพืชหลายกลุ่มนะฮะโดยเฉพาะในเจียวกุหลานเนี่ยสาร gypenoside ครับนะฮะเวลานะเข้าไปในร่างกายเราปุ๊บเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ผนังเส้นเลือดหลั่งสารในกลุ่มไนตริกออกไซด์ออกมาเกิด vasodilate เส้นเลือดขยายนะครับแล้วมันไปกระตุ้นให้เส้นเลือดเนี่ยกลับมายืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับทำให้สามารถทำเส้นเลือดกลับมายืดหยุ่นตัว elastic ได้ดีเนี่ยสามารถควบคุมความดันได้นะช่วงแรกๆส่วนใหญ่เขานะฮะก็จะให้รับประทานควบกับยาแผนปัจจุบันนะสักระยะหนึ่งนะครับนะฮะมันสามารถควบคุมความดันให้อยู่ในช่วงนะฮะ120/80นะได้เนี่ยนะครับนะสักระยะหนึ่งหมอก็จะนะโดยทั่วไปก็หมอถ้าความดันปกติแล้วหมอพยายามจะลดยาโรงพยาบาลลงในที่สุดก็สามารถคุมความดันให้เป็นปกติระดับไม่เกิน130/90 ได้ครับฉะนั้นเป็นกำลังใจนะครับใครเป็นโรคความดันสูงนะฮะอย่าละเลยอย่านะครับไม่สนใจเรื่องสุขภาพอันตรายนะครับนะเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตนะเส้นเลือดแตกตีบตันในสมองเยอะแยะมากมายครับนะฮะวันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลานะครับใครมีปัญหาด้านสุขภาพสามารถที่จะติดต่อผมได้นะครับผ่านทางสมุนไพรเบอร์หนึ่งนะติดต่อกันนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ